Sobadi uh, Saudi Club. Hello, everyone. Welcome to Houston, Texas, Big biggest city number four of uh, United States of America. I'm at the freeway 69. สบายดีพี่น้องเนาะก็วันนี้ต้องรับเขาา้าเมืองบูสตันอีกสักหนึ่งเนาะนี่ครับเจ้าก็อยู่ทึงฟรีเวย์ของเมืองบูสตันเท็กซะสัสฟรีเวย์ตัวนี้นจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลนเนาะเจ็ดเลนฟรีเวย์ตัวนี้เป็นฟรีเว่ยหกสิบเก้าก็อยู่ถึงน้ำมันดับ เมืองฮุสตันเท็กซัสเลยแหระท่านเองเนาะเมืองเราเป็นฮุสตันรัฐเท็กซัสเนาะประมาณนี้แต่รัฐนี่ก็เป็นแผ่นดินที่กว้างไหลเนาะแผ่นดินกว้างอย่างนี้เพราะว่าวเจ้าก็เลี้ยไปหลายหลายเมืองแล้วในรัฐทิซัสเนาะแผ่นแผ่นดินที่กว้างไหลเนาะกว้างไหลท่านสามารถเบิ่งแมพได้เนาะเท็กซัสนี่งที่เป็น là từ uh, tận uh, tây suất của Khuê Cáng, của Mi nó, tầm anh ấy, à, Ácả no. này cái gì, đẹp, ở Ban Hau, Ban Hau, Mai Hau vậy đấy, cả U Thây, U Lao, nó, tầm anh ấy, à, Ácả này chỉ đẹp, đẹp cả nó, cả, thế Lao, Chơn Lai cả, ทีนี้ก็มาอยู่รัฐอีกหลายเนาะรัฐเท็กซัสอีกหลายเสมอเสมอเนาะเมื่อก่อนคนลาวคนใหญ่อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียนี่หลายเนาะพี่น้องเนาะมานี่ท่านจะเห็นได้เนาะฟรีเวย์บะทานเนาะตัวกลางการรังสรรา์เนาะตัวกลางการรังสรรค์นี้หมแล้วเพราะว่าการสร้างถนนทางยูนกูสตันเท็กซัสนี่ ครับเจ้าเห็นเกือบเสมอนะเห็นเกืบอบเสมอผมมีมือสิ้นสุดนะะอ <c oughs> ันนี้กาที่เป็นเขตหนึ่งของตัวมังกซันเท็กซัสในนอว่าแต่ละเขตและเขตเนี่ยพระเจ้าสิม,มีอาคารครับพระเจ้าก็ได้ว่าไปหลายคลิปแล้วเนาะ บอชิว่าซัมซากเนาะเพราะว่าขับเจ้ากับเวสต์ติคลิปเดียวบางคนไม่ได้บังคิบนั่นกต่บังคับนี่เนาะว่าฟุสตซอลเทคซัสอีกเขจะมีสี่แก่ธรรมดาแล้วแต่มันมีสี่แก่อยู่แล้วเนะวาะราคาทั้งเหนือทั้งใต้เนาะตะวันออกตะวันตกแต่ว่าแต่ลาเจนจุดสำคัญอันหนึ่งจุดสำคัญปั๊ดไว่าแต่ลาเจจแจกเขาจะมีอาคารสูงๆอยู่จุ่มกันก็เป็นไปได้ไหมเนาะอยู่จุ่มกัน อะไรที่เป็นทั้งทั้งใต้เนาะทั้งใต้ตัวนี้เนาะเนาะจะได้ฟังลากอ่ะสิบาข้าขพเจ้าอ่ะเอายุสเซนกับมิชิแก่ตัวกับแบรน,นต์ก็ได้เนาะกต่นีทั้งใต้ทั้งเหนือ,อะจะเป็นโต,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 ต๊ะกแต่ว่ามันก็นแตกต่างกังนว่ามันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของนะมุนสตันเนาะแล้วแกจะมีอาคารสูงสุดประมาณนี้ ตามนี่ตามแคมถนนเนาะนี่ตามแคมถนนเจ้าก็จะมีห้านค้ามีป้อนน้ำมันเออสะดวกสบายไปเนาะแต่ว่าทานวันน้ำมันน้ำมุงน้ำมันเนาะเออไปน้ำทางเนาะเจ้าก็มีอ่าอ่าป้อนน้ำมัน,น,มน,นเนานะ,านะป้อนน้ำมัน,น,นหรือว่าขี่รถไปเนาะขี่เข้าขี่เข้าบ่าสิมเจ้ามีห้านอาหารไปตลอดทางอือประมาณนี้เพราะว่าแต่ละคุมเจ้าเห็นใน channel เนาะแต่ลคุมเจ้ามี khắp luôn đấy là thân freeway Được. và bom máy sung 80 các châu hai pẹt km tôi sẽ muốn ok ở men pẹt xin mau tôi sẽ muốn còn thôi cẩn thận than đừng than cái các này đấy กลายร้อยสามกิโลเมตรเนาเปลียนเทียวแล้วประมาณ75เม้าจะได้ร้อยสกิโเมตรเนาะร้อากิโลเมตรแต่ว่าการขับรถอยู่ประเทศมิการซูมือเลยกันหน่อยเนาะซูมอถ้ารถบติสก็แบบนี้แนี่ยทาาจีเรียนอยู่นี่ประมาณยังอยกับเจ็ดสิ็ดสิบห้าพี่น้องเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบ้าก็ซ้ำร้อยสาวละเนาะ ร้อยสักกิโลเมตรต่อโมงเพราะว่าอยู่ไม่ก่าเจ้าใช้เป็นเมาส์เป็นไม้เนาะคันถ้าว่ารถติดกับแบบนี้ล่ะนี่คันรถติดแดงกักับซาลงไปถ้าว่าถ้าเดินทางไกลนะออกตงังรัตจิยังไงค้เนเรียนแปดสิบกับเมาส์หรือไม้ต่อชั่วโมงศันเปรียบเทียบใไซกิโลเมตรละก็ร้อยซาวร้อยสามตตสิบต่อโมงเ์าอกกันเเนาะมาหนี ว่าการสัญจรยังไม่ขาเน,ะะนเาะก่อนจะหอดเขตแต่เขตแต่ก็เ,เจ้าก็มีป้ายมาแล้วนะฮะเนาะเออตัวนี้ไปทางนี้เดอ้อตัวนี้ไปทางนี้เดอ้อเนาะประมาณนี้กับป้า,ขา,าย,ยข้าเจ้ารชิยูสูมันมั้ยหรอกัสเซียวเรีนดีเนาะกัสเซียเรีนดีนะข้าพเจ้ารก็ท่องเที่ยวอยู่น่นครหลวงจันท์เนาะกับพี่วันแปดเดินไปกันล,ลอกเกิมดมาสู่บ้านละกจุ่มยังแล้วเนาะ กมีจักเมืองแถวๆยึดเมืองบอกในในครหลวงฉันเนาะถ้าข้าพเจ้าจำพิษกับจีพิษเนาะหรือจำพิษจำพิษกับคนไทยชิละ์ขนาดนนเนาะกาบ,บ้าปุ่นกันไปแดงเพราะว่าข้าพเจ้าก็มียุบิกาดดนแล้วตั้งแต่คืนเว้าคำร้ายออกหนีบ่ออกก็มีได้ขึด้ดเลยตั้งแต่กาบ้าบุตรก็มีคำร้ายนะเป็นวัตถุเก่งหรอกเพราะว่าทุกมือ ทุกมมือนะลมน้อลูกน้มหลานนี่ก็ได้ใช้พระสังกินไดห้หน่อยนนนเนาะคืนเอคืนนี้ไปเลี่ยมเยี่ยมหลานเนาะหลานเขาเกิดอยู่นี่เนาะเออเกิดอยู่นั่นนี่ลูกสาวข้าพเจ้าสองคนกับผัวตามเพศเมืม่อเอ่อสวนาำเพศน่ะลูกลูกลูกสาวก้มกับมีลูกสามคนเป็นผู้หญิงเมืม่ก็สอนอายุเนาะสอนอายุสอนให้อห่านนะลูกหลานเน่ะนบ สอนให้นกสอนให้สบายดีก็ได้แค่นั้นล่ะกาสอนเป็นลายกรพอการพูดก็บบเข้าใจนั่นจะทำอะไรสอนเรื่องอาหารอาหารลาวซื้อแบบใดบะใดก็สอนอยู่เนาะกับลูกสาวก,ก็เอาวลตามที่ลูกัน,กนเนาะกับลูกสาวเพื่อน,น,นกันสิบสี่ปีแล้วเ,เป็นไงสมรแล้วแลวกัพวกเข้าใจภาษาลาวเขาหลายสลายครับเจ้าลุงลุงหลานกั สไลด์ก็เป็นภาษาอังกฤษแน่เนาะสลด์ภาษาอังกฤษลคะเน่เนาะแต่สิหลังจากบ่านลูกกันก็จิมีคมลาปุ่นภาษาอคิดเน้นอน,ะะน,น,นอนอยู่แล้วเนาะเขาต้องอธิบายให้เขาฟังเดี๋ยวว่าเสีเกเองที่เจ้ากับบเกงเ่งหอกภาษาอังกฤษนะเนาะประมาณนี้เดี๋ยวว่าลูกข้าวเจ้าแต่ละคนเนาะข้าวเจ้าก็มีลูกผู้หญิงสองคนมีผู้ชายผู้หนึ่งเนาะ นะครับเจ้าก็ได้ว่าไปแล้วว่าขับเจ้าไปเสียลูกซ้ายไปลูกซ้ายเดียวอ่าวังเดิน2ของปี2022คือปีกาญนี้เนะาะก็ประมาณนี้เอ่อพี่แต่มีเตอร์เหลือลูกซ้ายสองคนแต่ลูกซ้ายก็มีครอบครัวด้วยกันก็มีลูกสองคนเนาะซ้ายนึงยิงหนึ่งเนาะแล้วข้าพเจ้าก็ก็ได้เบิ่งแยง้งให้ละเนาะ,ะได้เบิ่งแยง้งประมาณนี้ ทั้งทั้งหวัวนั่ก็เป็นถนุนนักเทรดเดอนเมื่อกี้เนาะก็เป็นถนุนด้วยกันเนาะตัวนี้ก็ทีเป็นอาเขตนั่นเองเนาะตัวนี้เป็นเขตอีสเนาะของตัวเมืองวิสตันเราเป็นเขตนั่นเองนักเทรดเดอ้อก็คือนข้าวไปจีบบอไปละแต่แต่เรแจกจะมีอาคารจุ่มกันเนาะอันนี้เป็นสัญ,ญลักษณ์ของเมืองวิสตันเท็กซัส เนะาะก็ให้คนลาวหุ้นกันเนาะแต่ว่าผู้ใดบุเคยมาฮุสตันเท็กซัสอ่าทุนลาวที่อยู่ต่างต่างอัลัสเนาะบางคนก็บ,บุเคยเข้ามากกกับพยายามสิบ,บอก์ดมีน้องฮุ้นสลับเนาะแต่คนมิการเนี่ยเขาเจ้าซื้อมห,หลายคนแล้วเนาะซื้อหลายคนแล้วลว่าเส้นหลักของฮุสตันเป็นยังไงแต่ว่าบลได้บางคนก็บาฮู้เนาะกับเรื่องขาเจ้าว่า,าอ่าเก่งว่าจะ เก่งมากุศด,ด้านเนาะข้าเจ้าเคยเคยทางข้าเจ้าแล้วว่าหูหูบอ,อ,อตัวนี้นเออไปรบโบข้าพเคยไปอนะหมายก็ว่าสินะถึงว่าขาเจ้าเป็นคนไม่กนะันเนาะอาศัยอยู่ประเทศนี่ขาเจ้าก็บโบโมหูทุกสิ่งทุกอย่างนะข้าไหนเด้ออย่างขาเจ้าก็บบโมหูทุกอย่างเพราะว่าข่าว้าเจ้าเนี่ยเคยเห็นเดเวียนขาเจ้าแล้วนะเนาะเคยหัวมเห็ดเวียนน้ำมันมิกาคนามีกันมาหลายคนแลว้วหลายบริษัทแล้วขาเจ้าก็บบโมหูทุกอย่างเนะนะาะบางคนก็นเฮียงคนเราด้วยกัน กันเห็นเวียกเนาะแต่ข้าพเจ้าขอให้ประกันว่าคนลาวเขาหรือว่าคนคนเวียดคนจีนเนาะคนก่าเมินสิเนาะเจ้าดูมันเจ้าดูมันเพีนน้องเด้อเมื่อก่อนนี่สามสิบก็ไปหลังเนาะข่าวเจ้าเคยเ็นทำงานคันมีเวียกโอที่โอวท่ามเนาะคนลาวคนเวียดคนจีน,เ,ออนเห็นบัเออโมแค่เดี๋ยวคนไม่กล่าวเห็นเด้พี่็น้องสมยัยนกี้ เมันวิกาบัเฮ็ดได้โอทําโอชีเนาะเออฉะนั้นเราเขาจะ่าเขาใส่คนลาวนี่เออใส่คนเขมรน,นี่ใส่คนเวียดนี่เฮ็ดเรียกเขานี่เขาเฮ็ดเรียกแล้วเนาะเขาก็มีเงินค้ำอ,อีน้องเออท่อนนึงเออบางคนมีเงินหลายท่อนได้หลีเนาะกลไปเฮ็ดการค่ามีหลายคนเออคนลาวคนเวียดคนจีนกับเฮ็ดท่านอาหารสิก็มนี้ bằng khuôn cờ à, sư ngắn hay khuôn sau cả mi rồi ờ, bằng khuôn cả mi quan mắn cả mi ở đây đó cả bưng chi thật về năm cả về năm của miền xi bao non đó cả hải bưng ờ, tổ stun là cả bưng thân than ấy năm là cả phán với cháu chị bài nó cần cái tờ bia có ภาเวิสซิพาเนาะกอ่าววาความละเอียดคิดคื่นทอดตะเลยคิดคิดเป็นว่าสภาพตะเดยกับว่าไปนะพี่น้อกมีนอก,นอก,นอกประมาณนี้เออครับจเจ้าว่าล่ะหลายคนกับมีการค้ามีการขายก็คือมียานทานหนึ่งเนาะเอออันนี้ครับเจ้าก็ไปว่าวคลืน่นเป็นแล้วคือท่านที่ไปปุ๊บอันาอนาเซนฟิรี แล้วอีนเนาะเพื่อน,น,นก็นเป็นคนไทยเช่งขวงังเนาะอาชีพเพื่อนก็ยิบเบอยิบบอหลุดยิบเบอเงินโยมีกาอะไรเนาะอันนี้เป็นตัวอย,าวอย,าอย่างนะไปร่องเ้อตัวอย่างกะจนกระทั่งว่าเพื่อนมีเงินมีคำเพื่อนได้ออกหอบเงินหอบคำในเมืองประเทศเขาไปสร้างสาบ้านเมืองเขาเนาะประมาณน,นี้ตัวอย่างน,น,านั่นแหละคนล้าวอย่างนี้ผู้ทุกผู้หัง เนาะทุกภูมิภาคเดว่าหายากอยู่คนลาวสินอนกักถนนทานอัศจรินทร์ข้าเนาะเพราะว่าบางคนก็มีมิกามีคนโฮมเลสเนาะโฮมเลสพวกผมมีบ้านมีเงินขน,นาดมีทีแท้มีมีมิกามีพวกผมมีญาติอย่างนั้นนอนตำถนนมีแล้วพี่น้องเรื่องบทประปดิษฐ์ประดทศเป็นประเทศมาหาอำนาจที่เจริญเ,เนาะแต่ว่า คนจาพวกนั้นสลายนี่แช่เวียกเออแช่เวียบไม่พี่น้องเลยตามตามประสบการณ์ที่เจ้าเห็นมาคาดเนาะคาดอันอนีนขน้ข้าเจ้าเห็นคนลาวเพชรเพชรอะไรโอชี่ไ <c oughs> หลายเนาะชามือนี่เพ็นโอชี่หลายเลยมีเงินมีคำมาเออสมัยกี้อิากันนะอิสาคนลาวคน เปลี่ยนไปแล้วขาจะไป็อิสสาเขาชังด้วยที ingo, ่คนคนคนมิการนี <unemployment. S 1> ่ละเขาชังประเทศเซียแล้วพี <S <S ่น <t eto> uh, ้องเด้อสมัยก่อนสไนส์สามสิบปีหลังเนาะเดี๋ยวนี้ก็าคล้ายๆเด้อเป็นอยัางคล้ายได้อเพราะว่าคนเอเชียเขามี power เนาะปนะเทศเซียร์เขามี power หลายอันนี้ข้าพเจ้าเฉพาะเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าการอธิบายไปแล้วก็สิมันสิ่ไม่มีข้อ ต้องกันนะพี่น้องเนาะอย่างพวกเขาจะต้องกันนะเพราะว่าท่านก็เห็นแล้วในข่าวข่าวนาะคนอเมริกันเนาะกค่าคนอินเดียเแล้วก็เวลาโควิดเข้ามาเนาะคนอินเดียหลายคนก็ถือนทำลายเป็นต้นเป็นคนจีนละเนาะเพราะว่าพยัญชนะโควิดนี่เขาว่าเปลี่ยนเป็นจีนแล้วพวกข่าวข่าวนี่คนต่างประเทศนี่คนแรกข่าวเขาลัทติคนจีนมั้ย ค่อนข้าทิมเพื่อ่ะไรเนาะประมาณนี้อันนี้เป็นตัวอย่างซื้อดในพนลองเดอ้อที่ว่าขั้นเขาที่สร้างคนอเอเชียแล้วนะเขาสร้างได้ดีเนาะเขาสร้างแต่ว่าเรื่องการอยู่การกินการเล่าการเรขาเจ้าสร้างเขาอ,อยู่แล้วเพราะว่าคนอเอเชียเป็นคนดูมันคนพวกเขาโบกข้าเยึดแท้ทรัพย์ินเดี๋พี่น้นองเลยแท้ทรัพินซะ,ะน,น,นั้นแะ่ละคนคนลาเขาหนินะ คือยุคสแตนดิคสแตนดิครับเจ้ากับพวกหลายคนอยู่เนาะเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พวกคนลาวอยู่นเนาะกแต่ละคนกับมิดได้ดีมั้งเนาะได้ดีมั้งกับเงินมีซานอยู่เนาะมีรถกทีประมาณนี้เนาะนอกจากว่าผู้กี่ขั้นนั่นแหละครับเจ้าขอเบาสิซะัะเนาะนั่วกับผกี่ขั้นคือข้าพับเจ้าเป็นเพเื่อนก็ได้ขนาดกินเพี่อนกานานแล้วเนาะเป็นตุ้ีกก็ได้พี่นอ้องเด้อ เน้นเท่าก็ได้แต่ว่าคันจะปเป็นเบียกแล้วรายได้พวกไอ้ไก่สิบแปดพันหรือสิบพันนี่แหละขาดจะเประจับก็ได้ชื่อก็ได้ <c oughs> ประมาณสิบแปดหรือสิบพันในรนเน้นวเั่นะทานจะไมเสียภาษีเ <c oughs> นาะถ้าว่าท่านกินเปียมนานแล้วปเป็นการเนาะถ้าเห้เป็นสิบสอพันน่ะทานเสียภาษีเนาะ,ะเสียแตกกับเขา ก็ที่นี่ระยะข่าวเจ้ากับเรืรถยูนเเจ็มไหมต่อสม,มงมไมนี่เกือบอรซา,าด้พี่น้องเนอเกือยบซากิโลเมตรต่อสม,มอ่าเป็นอย่างพวังสั้นพว่าทานท่นเนาะรถกายรถข่าวเจ้าแล้ข้าวเจ้า่แารนซาเลยน่ยยเจ็ดิไหม miles, ต่อสม,มงเนอ right now my wife drive about 30 miles per hour you will see the, the car pass by uh, our car right now 30 miles per hour the most car pass by us that's why they must uh, run like 75, or 80 miles per hour okay. ตอนนี้ก็อยู่เส้น69นเนาะกาใกล้บ้านบ้านข่าวเจ้าแล้วเพระาะว่าข่าวเจ้าอยู่แถวอะอีสเนาะของเมืองอุษณิกษัตริย์ใกล้กับนนถนนอ่าโมคูมาเยี่ยมยามข่าวเจ้านี่สบายเนาะลงยนต์มาจากบ้านข่าวเจ้าไปาออาท่าอากาศยาน,น,นชี <rồi. S 1> บโบไอกน่นพนงเนาะกาพ่อพีเนาะถ้าพูดได้เบิ่งคลิปข,ขา่าวจ้า เพราะว่ทาทาวซีมาสเปประเทศไหนกำลังกิดสิมาเยี่ยมยามข้าพเจ้าข้าพเจ้ายินดีต้อนรับเนะาะปัจจุบันนี้บูคูมัตเดล่วแน่นะคนจะมาเยี่ยมยามข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็มีบูคูหลวงเนี่จิมิน้นองมาตัจเดลันก็มาเยี่ยมยามข้าพเจ้าแล้วเนะาะประมาณนี้นอนที่ห้องข้างเจ้าหงังหลังหูใหญ่อกพีววน่น้นนองเด้อวันนี้มีเน้นไปค้ามเนาะตัวอยู่แบบบูคูแบบสบายใจเนาะข้าพเจ้าเป็นคนสั้น เจ้าเป็นคนที่บากระตือรือร้นขับเจ้าเป็นคนธรรมดาเนาะแบบสามัญธรรมดาพี่นะ้องเด้อประมาณนี้ขับเ <c oughs> จ้ากับเนาะอ่าก็ขับมาเจอแล้วใครบอกว่เดือนซับพี่น้องนะวันนี้วันที่สิ สองเดี๋ยวแล้วนี่เนาะเดีประมาณเดือนซาวก็มืดเดือนซาวก็มือเนะานะพอไปอยู่แล้วนี่ก็แปดเดือนปลายแล้วเนาะทางกันชิ้นด,ดีเพราะว่าหลายคลิปครับเจ้าก็เดบ่ไปเนาะว่าเวลาขัขบเจ้าพิคลิปอยุราสก็ขอบใจทีมครับพี่น้องชาวลาวอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ทั่วประเทศเบิ่งคลิปข่าวเจ้าก็มีคำเห็นที่ดี ขับเจ้าก็ขอขอบใจน้ำแต่เมื่อขับเจ้ามาเหตุทิปยูนิกาแล้วเอฟซีขับเจ้าคือว่าน้อยล้มบ่เข้าใจเนาะแต่ในเมื่อขับเจ้าไปเหตุทิปอยู่ท่าเรือยูาล้วแต่บางวันจะคนตามทศออกไปเนาะคนล้าอันนี็เบิ่งหลายคอมั่นกระไหลเนาะคับผิดก็หลายนะกับุ่นปัญหาข้าพเจ้าก็บเอฟซีอ่ะนะเนี่ยป็นตลอดเนาะถึงโั่ขับเจ้าทำอะไรบุหร่าก็เดี๋ยวนี้ขับเจ้าก็อายุ60กว่าปีแล้ว กากินเบี้ยมน้ำแล้วเนาะการขึ้นแล้วเนาะกินเบี้ยมน้ำต้อง60ปีเนาะตัวนี้เป็นอีซายขับเจ้าอยู่อีซายของยูสตันเดอมเบเนเดอร์อีซายการที่ว่าทางออกบ้านขับเจ้าเนาะการสปริงโซนคลิปนิดนึงขับเจ้าก็ขอบใจทานก็มาสมตัวนาำตัวไล่ท้กพี่น้องเนาะ เพ้นปฏิบัติเป็นรถเกลีกย้าให้ขึ้นให้น้ำในภายเนนอกถึงว่าคันกคดแชได้แห่งดีเนาะแต่ว่าวิโดหิจวาเป็นสำคัญสำหรับเราเขาเนาะใข้าวเจ้าก็กอดอาเจ้าขนาวฟรีเว้แล้วเนาะฟรีเบ้าบ้านข้าวเจ้าก็อยู่ถนนออริเมโรดประมาณนี้ uh, so thank for watching uh, so i wish you see you another trip but don't forget to like comment and subscribe please yeah. i will see you next week guys have a nice day yeah good luck so the bye bye